ถ้าว่าแขนเนาะ
นั่นแหละ ที่ประมาณชนะ เอาไปตั้งไว้ในคณะก็มูยังไปแก่เนาะ ร้องยังอยู่ไร แบบ
ยังบ่ได้คุยกัน ที่แกเป็นรถซาเล้งโอ้ยเสียง
ดังแห้งครับ
กูมักเสียงแบบนั้นเหรอวะ มวนมาเสียงคมชัดแน่น เดี๋ยวหารถซาเล้ง
มันอยู่ใส่ดิ
รถส่งนมไหม นมมันไม่จะมี ตั้ง200ตัวนะ ตัวนี้มันก็น่าสวยอยู่ แต่ว่าอันนี้ มันขอบมันบ่ทันแห้งเอามาเขา เอาขี้ฝุ่นเลยเป็นลำโพงเก่าเนี่ย เนาะ
โอ้มันมีขาดของกับพันอยู่
เอาขาดเอามาหุ้มใส่กัน
น่าขาด บ่ห่วงบ่หยังเอาหยังสิลูก
ขาดห้อง
ได้เลย
มันเหมือนหลังเอามากสุด
ขาดมาปูกันเลย
ตอบกูหน่อยฟังกูเห็น
35 36ดอกทีเดียว
กูลง60ดอก
มี30ดอกหัวเจ้า
เอา
ตัวข้าตัวเนี่ยหรือ
วัดหัวก็แค่แก่เหมือน
มี36ดอกลงหมด
เอา กูลงขางละ10ตู้เนาะ กูลงขางละ10ตอนนี้มันไปซื้อนั่นนะ6,000 ซื้อพลาสติก นี่มา ครบว่า เดี๋ยวไปใส่สองดอก
ขันนอนหุ่นรถด้วยกัน
มึงมาบ้านผ้าเห็นไหมครับ
พยายามเบ็ดเขาตัว ตัวนั้นตัวเขาเอาไว้จะอันละเอาสายกลาง
โอ้ข้างในเดียวก็เห็นต้น
เฮ้ยรถแงไปเลย
โอ้ย
ออกก็แงแงเลย
นี่ตัวเดียว
ฮะ
นี่ตัวเดียว นี่ไหน อ๋อนี่แบบนี่แบบรั่ว เห็นงัดไม่ได้แตก
ตัดไม่ใช่ไหมเหรอ
ใช่ปะ เออเป็นเจ้าอยู่ นี่แหละนี่แหละ
อันนี้เสียบแหลมเสียบได้ก็ได้เด้อบัดนี้
เอาขากล้องมาตั้งตรงนี้ลูก
ไปเอาดิ
ฮะ ขากล้องนี่เหรอ
เอาใส่ลง เดี๋ยวดูเขา
ได้อะไร เอาลองเอาของที่
คือเนี่ย
ลำโพงเหรอแล้ว ทำไม ใส่ลำโพง
น้ำรวมกัน
อันนี้มันตรงอะไรอยู่อันนี้ตรงนี้ขันมุ้งก็ตรงกูดิ
ดังดัง
แม่เขาบอกว่าจับตู้ใส่ตัวนี้ไหม รับลูกเก่า รับเป็นเจ็ดแปดเก้าอาแปด รับลูกเก่าอาแปด รับแปด
เจ้าของเงินแต่ละคำแต่ละเทือโอ้พ่อแม่จนว่าเจ้าหงเสือใส่โตได้แต่ใส่ไปบ่เหลือ
ชะน้ำมนบองบานจูบหนึ่งโอนมานอง เจริญแค่กะลอง บองบานจุกแต่สไรเปล่า ตึกพระเนตรโซ การำปึงอีนาเฮยเล่า บองจำเมื่อเพลา ปโสระโดเปียกสัญญา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตักคนงาม คำรักรักพี่ไม่มีไกลจากความจำฉะไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกหักกัน ยบเอ่ยยบยวน บ้องกรวนมือแต่เราสไล กะนงกำปรีเรียไตร บ้องแสนอะไร เสน่หา ยบเอ้ยยบบันสงัดต้องสา อ้อยขยมรำพึงนอนา เปรียกจันทราเปรียกชะงาย เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้นสิ่งเด่นใคร พี่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ยบเอ่ยยบยวน บ้องกรวนมือแต่เพราสไร กนงกำปรีเรียไตร บ้องแสนอะไร เสน่หา ยบเอ่ยยบบัดสงัดสองตา อ้อยขยมรำพึงนอนอา เปรียดจันทราเปรียดชะงาย เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้นสิ่งเด่นใคร พี่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ย่านเจ้านั่นบ่ฮักอายย่านหัวใจ ของพี่เป็นแผล กลัวจริงกลัวสายเกินแก่ กลัวจริงกลัวสายเกินแก่หัวใจเป็นแผลสิเอายายัง ใส่ ย่านเจ้านั่นแผลเป็นอื่นปล่อยให้พี่คมคืนแล้วไปหาแฟนใหม่ ย่านเด้คอยย่านหัวใจ ย่านเด้คอยย่านหัวใจ ที่ห้องทำให้น้ำเจ้าอยู่ยังคื นยานแต่แม่เอวกลมสิมาตีแถลงลมสมบ่มีขลาดมืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนอย่ามาตีขลาดลืนให้ใจอายนี่คิดน้ำหากเจ้าสิตัดสายใยจะลืมเด้อจอมใจเจ้าพุทธายลำลามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าพุทธายลำลามอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ยานแต่แม่เอวกลมสิมาตีแถลงลมสมบ่มีขลาดมืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนอย่ามาตีขลาดลืนให้ใจอายนี่คิดน้ำหากเจ้าสิตัดสายใยจะลืมเด้อจอมใจเจ้าพุทธายลำลามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าพุทธายลำลามอย่าลืมเด้อ ลืมเด้อ โอ้การดา ตาหวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้องคำสั่งสังกัดกรมกองลาน้องไปเพียง2 ปีไปเป็นพลทหารรักชัยชาติให้สมศักดิ์ศรีสันน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา พี่จะลาไกล ใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนิดอย่าทำผิดสัญญายามฟัง จดหมายเขียนไปถึงพี่เถิดนาสู่เสาพี่จะลากลับมาหาคนความร้อนเปลวแดดที่แผดเผา และความเก่าหักขาด ของคราดไทย จำมองมนเพราะจนต้องทนไป อยากร้องไห้ฝนไม่ตกอกระทม อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้ หมดพลังใจหดเหี่ยวเปลี่ยวคืนคมกินจิ้งหรีดแทนปลาอกข้าตรม ดื่มน้ำขมปนทรายไม่วายเว้น ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็น ถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสานกู อยากฝากราบน้ำตาเอาไว้ หมดพลังใจหดเหี่ยวเปลี่ยวคืนคมกินจิ้งหรีดแทนปลาอกข้าตรม ดื่มน้ำขมปนทรายไม่วายเว้น ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึก ครั้งใดให้ลำเค็น ถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสาน กู ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่ อ่อนเอ็นไหวหัวใจมองมนดวงตะวันจวนจะลับปลายโพนหนุ่มน้อยหน้ามนบ่ายแคนเป่ามาหนุ่มน้อยหน้ามนบ่ายแคนเป่า มา
ลมหนาวช่วยพัดยอดคอย สาวสำน้อยหัวใจ ผวา เสียงแคนเล่นแตรแย่มา อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย
คิดฮอดจนใจเป็นตางคิดฮอดสาวอยู่บ่สร้างอยากมาถามมาไทย รู้หรือเปล่าผู้บ่าวเป็นไข้ใจ อดบ่ล้นทนบ่ได้หัวใจมันห่ำหอนหัวใจหัวใจมันห่ำหอน ลาเอ้ย อรไทย อรไทย ย้อนมันทนบ่ได้อ้ายไหมไทยจังมาแว คือบ่เปิดประตูออกมานั่งหน้าบ้านพ่อให้อ้ายนั่งนำแน่นอนหลา
โอ้ย ไอไหมไทยตัวนั่น น้องกับพ่วมกินข้าวผ้าเดียวกับอีแม่ ล้างถ้วยป่นถ้วยแจวแล้ว ห้องก็ได้แต่งตัวตัวอายเข้ามาแม่
อรไทยเอ้ยความอ้ายคิดฮอดเจ้าบ่มีหยังสิมาทอ คิดอีหลีคิดกระดอจนกินข้าวกระบอลงพุ่นตัวหลา
หืมจังแม่นเพิ่นเว้าคือ อันเป็นข่าวนั่นน่ะได้ยินอยู่เด้อ
โอ้ยสิหาว่าเขาซาซื่อๆเขาซาซื่อๆดอก
หืมจังแม่นเชื่อ ทั้งหลายเพิ่นเมินน้ำคนทั้งหลายเพิ่นเมินน้ำ